ครับโครงการจิตอาสาจราจรประจำปี 2558 นะครับที่มอบให้กับประชาชนผู้ใช้ทางสัญจรนะครับ ได้แล้วก็ ใส่ด้วยนะครับ ความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งไปครับส่งไปครับ
เชิญครับเชิญครับจอดก่อนครับ ไปไหนครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ อ๋อขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนะครับนะเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวผม ตักเตือนมาก่อนนะแล้ว มีหมวกแจกให้นะครับเอาสีอะไรดี สีนี้นะก็อันนี้นะครับเป็นโครงการจิตอาสาจราจรนะครับ รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเทศกาลปีใหม่ 2568 นะครับ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสถานีตำรวจภูธรโพแก้วนะครับต้องการให้ประชาชนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยความปลอดภัยนะครับก็เดี๋ยวผมแจกหมวกอันนี้ให้นะแล้วก็รบกวนต่อไปครับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่เลยนะใส่เลยอันนี้ออก
นะครับ ก็ได้จัดทำโครงการ จิตอาสาจราจรรณรงค์การขับขี่ ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย นะคะหนูด้วยความห่วงใยจากตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ทางจราจรจากสถานีตำรวจภูธรโพแก้วแล้วก็เป็นอนาคตของชาติในการขับขี่รถจักรยานยนต์ในทุกวัน ก็อยากให้หนู ได้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เวลาขับขี่ รถจักรยานยนต์หวังว่ามันคงเป็นประโยชน์สำหรับหนูและครอบครัวนะคะ